เอามาแล้วครับสวัสดีครับหัวหน้าน้อง
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่ทีมงานเพิ่นสวัสดีครับผู้บ่าวรูปล้อ นี่ครับ ช่างน้องอเจริญทรัพย์ ให้เศร้าหมดละรถรุ่นนี้แล้ววะ อีกจังน้อยก็จะไปซื้อฮิตาชิมาใส่อีก <laughs>
เอาอีกสักคันอยู่
ทำอะไรนะช่างน้องเราทุกวันเนี่ย
ก็รับเหมาก่อสร้างครับผม
รับเหมาก่อสร้างเนาะ
แล้วก็งาน รับจ็อบรับจ็อบมั่ง
รับจ็อบ อำเภอปะคำนี่นะครับ
ครับผม
หัวหน้าหนองนี่ฝากเบอร์ไปด้วยกันไว้เลย นี่ครับ หารือกันได้มันเรื่องของเรื่องก็คือรถมันไม่ค่อยจวด ตัวเดินมันไม่ค่อยแรง กับสองผานใบมีด กดตัวก็ว่าได้บดตั้งเทียขึ้นเองแล้วว่าสัน <laughs> พอใหญ่หันก็ว่าจะเอาวัดเพชรเชื่อคือจังขึ้นมา 3,000 เหรอจุ้ยก็บ่ได้โยกหยัง ที่ไหนได้ ประกันเอาลงมาอัดสายมองนี่เจ้าว่า <laughs> ตีบ <laughs> ยางแท่นเครื่องเนาะทั้งน้อง
ครับผมครับ
พอเราได้ยางแท่นเครื่องมันจะทำให้หนุนขึ้นมาปุ๊บสายเราก็จะไม่เบียดตรงนี้มาก
ครับ
มันจะขึ้นอีกประมาณ5 มิล นะตรงนี้
โอเคครับ
นะ แล้วก็แบบป๋าว่าเรากดขึ้นได้ มีขายอยู่ ยาง กดขึ้นมาแล้วก็วางยางลง
พอดีพรุ่งนี้ผมเข้าโคราชพอดี
ถ่ายรูปไป ก็อย่างอื่นภาพรวมก็ที่เรามาเจอก็คือ2รายการนี่ก็เลย ปรับ pressure ขึ้นตัวเดินให้มันได้ 3,500 ทั้งสองข้าง แล้วก็ปรับขากำลังลุ้นเหมือนกันว่าขาตัวนั้นปรับแล้วมันจะหายหรือเปล่า <laughs> ป๋าถามเมื่อกี้แม่ง
หายาก หายากซะด้วย
ล่อไป 17,000ป๋าถามเพื่อนคลิปหายแล้วโอ้จังไหนนอช้างหนองมาทันดอก <laughs>
ครับผม ผมว่า ผมก็ น่าจะประมาณราคานั้นแหละผมคิดว่าเราไว้
คราวนี้ทำไม่ได้จริงๆป๋าก็เลยว่าจะเอาของไอ้นั้นมาใส่ให้140มันราคา
อืม
4,000 กว่าบาท
ครับ
กะว่าถ้าไม่ได้จริงๆจะให้เอาตัวนั้นมาใส่
ครับ
มันแค่แปลงอะแดปเตอร์ใส่เฉยๆ
อืม
แต่ตอนนี้ก็โชคดีเราได้ของแท้กลับมาอยู่ แล้วก็ยางตัวนี้เด้อช่างหน่องมันจะได้ยางมันจะได้ไม่เข้าไปหาวาล์วข้างในเรา
ครับ
วาล์วข้างในเราก็เป็นแบบนี้
อืม
พอเรามียางหุ้มมันก็เหมือนยางตัวนี้หุ้มไว้
ครับ
นี่พอมันไม่มียางมันจะกินเข้าไป นะบางทีมันไหลเข้าไปในระบบเรา
อืม
มันจะลำบากแค่ยางตัวเดียวนะ โอเคเพราะว่าอะไรข่าวดีเพราะว่าตั้งอีหยังก็ขึ้น
ตั้งอะไรขึ้น
<laughs>
เฮ็ดยังไงขึ้นละตอนนี้
โอ้ได้การใส่ได้อีกดนอยู่แล้วขนาดเดินเบาเลี้ยวได้นี่ มอเตอร์เราก็รักษาน้ำมันอย่างเดียว
ครับผม
โอเคแล้วบ้านนี่ได้การแล้วพญาหารก็เสียไปพูดแล้ว ถืออุ้มอีกแล้ว
ถึงอุ้มอีกแล้ว
<laughs> พี่ตะชีถืออุ้มอยู่
คิด โอ้ยได้ที่โดนอุ้ม
โอ้ยโทรมาเมื่อกี้
อืม
จอดแล้ว หมดสิทธิ์ไปใส่แล้วว่าสันพญาหารสร้างกับหมดสิทธิ์บ่มาแล้ว
นี่จะไปไหนต่อครับนี่
ก็จะไปช่วยไอ้ที่ว่าอยู่น้ำอูมนั่น ที่โดนอุ้มไปแสนกว่านั่น ป๋าก็เลยเก็บเอาปั๊ม2 ลูกนะ
ครับ
ส่งไปช่างธงผสมมาให้
ครับ
ก็เลยโชคดีเลย ไม่ได้จ่ายเยอะ
ไม่ได้ใจ
10,000 กว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
โอ้โห
อันนี้ก็รอดอันนี้ก็รอดตายหวุดหวิด
เพื่อนๆก็ เอาโอเคโอเคสวัสดีครับช่างหน่องครับครับผมผู้บ่าวสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ